สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อยู่แล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่ยืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขา1นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะมานำเสนอรถ Toyota Altis นะคะปี 2018 นะคะ เครื่อง 1.8 ตัว S Sport นะคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าด้วยราคากำลังดีนะคะ เปิดตัวป้ายแดง 8-9 แสนบาทเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ราคาวันนี้นะคะเราขายที่ 615,000 บาทนะคะ ไมล์วิ่งใช้เพียง 140,000 โลนะคะ เดี๋ยวนี้มี่จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมรถคันนี้กันค่ะ นะคะไฟหน้านะคะลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าออกแบบมาแบบสปอร์ตมากเลยนะคะตรงรุ่นมากของอัลติสนะคะคือสวยนะคะใครเห็นนะคะสะกดทุกสายตาแน่นอนค่ะนะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะแล้วก็จะไปเป็นไฟโปรเจคเตอร์อย่างนี้เลยนะคะบอกเลยนะคะว่าสวยลงตัวดูสปอร์ตนะคะแล้วก็มีโครเมียมนะคะคาดยาวอย่างนี้เลยนะคะมาอย่างกระจังหน้าอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขานะคันนี้นะคะเป็นสีขาวเดิมบางทั้งคันนะคะ รถของเรานะคะไม่มีชนนะคะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะคะเปลี่ยนสีเล่มชำรุดสูญหายตัดต่ออย่างแน่นอนค่ะนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะว่ารถคันนี้สวยมากนะคะคันนี้นะคะจะมีไฟ ตัดหมอกด้านล่างนะคะบอกเลยนะคะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะด้วยราคาเบาๆประหยัดกว่าป้ายแดง 40 เกือบ 50% เลยนะคะคุณลูกค้าขานะคะดูนะคะลูกค้าล้อแม็กอัลลอยแท้จากโรงงานนะคะยางนะคะปี 2018 นะคะบอกเลยนะคะว่ายางนี่ใหม่มากเลยนะคะแทบจะไม่ได้ลงถนนเลยนะคะคุณลูกค้าขาดูกันชัดๆเลยค่ะนะคะ คันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ สวยนะคะบอกเลยนะคะว่าใครได้ไปครอบครองคันนี้นะคะคุ้มแน่นอนค่ะเอมี่นะคะจะพาไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ นะคะที่เปิดนะคะจะคาดด้วยโครเมียมอย่างนี้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า นะ ด้านในนะคะจะคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะมาที่ประตูฝั่งคนขับก่อนค่ะนะคะกระจกทั้ง4บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะมีระบบ central lock ตรงนี้นะคะ ดูเลยด้านในนะคะสวยมากๆนะคะ ตัดโทนสีดำได้ลงตัวมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะขับขี่นะคะสามารถเลือกกดเพลงนะคะเปลี่ยนเพลงรับสายเบาเสียงทำไปทุกตรงนี้ได้เลยนะคะข้อพิเศษของเขาเลยคือนะคะจะป้องกันนะคะไม่ให้คนขับนะคะละสายตาจากด้านหน้านะคะเพื่อที่จะไปกดตรงนี้นะคะก็เลยกดตรงนี้ได้เลยค่ะเพียงใช้นิ้วโป้งนะคะ2นิ้วนะคะสัมผัสอย่างนี้ไปมาได้เลยค่ะนะคะคันนี้นะคะจะเป็นแอร์ออโต้นะคะแล้วก็จะมีจอ touch screen อย่างนี้เลยนะคะเป็นจอแท้จากโรงงานด้วยนะคะคุณลูกค้าขานะด้านในนะคะบอกเลยนะคะว่าสวยนะคะลงตัวดูสปอร์ตมากนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าดูนะคะมีที่เก็บสัมภาระตรงนี้นะคะที่วางแก้วตรงนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าใครได้ไปนี่นะ ถูกคุ้มมากราคา 615,000 บาทนะคะไมล์วิ่งเพียง 140,000 โลนะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะไม่มีแตกอย่างแน่นอนนะคะดูเลยดูสปอร์ตมากๆนะคะคุณลูกค้าขา นะ มาเดี๋ยวไปดูผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม push start ตรงนี้นะคะคุณลูกค้านะ ใครได้ไปนะคะคุ้มมากๆนะคะ ด้วยราคา 615,000 บาทนะคะ เปิดป้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าแพงมากๆนะคะ ดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางอย่างแน่นอนค่ะนะคะ สวยนะคะ กว้างขวางนะคะ รถของเรานะคะไม่มีอารถแท็กซี่มาตัดต่ออย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถแท้เดิมจากบริษัทเลยนะคะ ดูเลยนะคะว่าสีขาวสวยเนียนกริบมากๆนะคะ ดูไฟท้ายนะคะ ไฟท้าย LED นะคะ ตัดด้วยโครเมียมยาวอย่างนี้เลยนะคะ ลงตัวมากๆนะคะ คันนี้นะคะย้ำอีกรอบนึงนะคะ เป็นตัว 1,800 นะคะ ตัว S Sport นะคะ คันนี้นะคะ ใครได้ไปใช้นะคะ บอกเลยว่าถูกมากคุ้มมากนะคะ ด้วยราคา 615,000 บาทนะคะ จากราคาป้ายแดง 900,000 กว่าบาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะดูรถนะคะมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะซอยเสรีไทยนะคะ 95 นะคะบริษัทเพชรยนต์เรามี 2 สาขาด้วยกันนะคะสาขาที่เอมมี่ยืนนะคะคือซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะถ้าอยากมาหาเอมมี่นะคะมาได้เลยที่เสรีไทย 95 เอมมี่อยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะหรืออยากจะติดต่อกับเอมมี่โดยตรงนะคะโทรมาเลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะโทรมาได้ทุกเวลา 24 ชั่วโมงนะคะวันนี้มีเพชรยนต์นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ